ให้น้องให้น้องทางนี้ทางนี้ทางนี้
นี่เราเห็นอยู่ลิบๆแล้วนะคะ พี่มหาบอกว่าเป็นพลายทองใบนะคะ พลายทองใบนี่คือ คือตั้งแต่รุ่นเด็กๆนุ่นก็เห็นแล้วอะ แต่ว่าตอนนี้เขาตกมันอยู่ พาเด็กๆไปดูนะคะ
เริ่มแห้ง
ไปดูกันนะคะ
เบาๆครับ
คือถ้าช้างตกมันก็จะมี น้ำไหลลงมานะคะ น้ำมัน
ช้างใหญ่แท้
ช้างใหญ่มาก
รวมไหม รวมไหม พลายทองใบ โฆษณาเบียร์ช้าง
โฆษณาเบียร์ช้าง เด็กๆอยากให้อาหาร คุณตาทองใบนะคะ
ไปบวชใหม่ไปวะ
คุณตาบอกว่าให้ได้ถ้าตาอยู่
ให้ตาเดี๋ยวตาพา
ว่าตาม
ว่าตาม
ตาได้ไหม
สาธุสาธุ
เออ
พระหูครูประกรรม
เออ นั่น
ครูประกรรม
ได้ออก
คุณประกรรม
พระหมอเท่าหมอหลวง
พระหมอเท่าหมอหลวง
ลูกหลานมาทำบุญกับพญาทัพทันแล้ว
ลูกหลานมาทำบุญกับพญาทัพทันแล้ว
อย่าได้เจ็บไข้ได้ป่วย
อย่าได้เจ็บไข้ได้ป่วย
สิ่งใดที่ไม่ดี
สิ่งใดที่ไม่ดี
ให้พญาทัพทัน
ให้พญาทัพทัน
ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
ไปทิ้งในป่าในดง
ไปทิ้งในป่าในดง
ขอให้ลูกมีแต่ความสุขความเจริญ
ขอให้ลูกมีแต่ความสุขความเจริญ
ขอให้ลูกอายุมั่นขวัญยืน
มั่นขวัญยืน
ชีวิตของลูกขอให้ก้าวหน้า
ก้าวหน้า
ให้อยู่ดีมีสุขทั้งครอบครัว
ให้อยู่ดีมีสุขทั้งครอบครัว
สาธุ
สาธุพนมมือด้วยลูกพนมมือสาธุ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวคุณตาบอกลูก
เราเข้าไปไม่ได้
ตาเป็นคนส่งให้เฉยๆครับลูก
พวกเราอยากเข้าไปใกล้
ไม่ถึงถ้าไม่ขึ้น
บอบอยายาดีกว่าไม่ต้องหรอกค่ะ
ขึ้น
อยากเข้าไปใกล้อ่ะ ไม่ต้องไม่ต้อง
อยู่ด้วยไม่เป็นไร
อ่ะ
รับเร็วมา
ทีละคน
รับ เร็ว รับ
ต้องโยน
ไม่ต้องโยนเดี๋ยวให้กับมือเดี๋ยวเขากำลังกินอยู่ใจเย็นๆให้เข้ามาอีกสักนิดนึงยื่นมาแล้วเอายื่น
รับเร็ว ยื่นไป
โอ้ย
เอออย่างนั้นแหละเออเอา
ตอนนี้ทองใบทองใบทองใบอายุเท่าไหร่แล้วคะคุณตา
เข้าห้าสิบแล้วครับ
เข้าห้าสิบแล้ว
ยังไม่เต็ม
อ๋อค่ะ
ขาดอยู่สองสามเดือนสี่เดือนอ่ะ
แล้วนี้เวลางาเขายาวๆคุณตาตัดงาเขายังไงอะคะ
ก็ถ้างายาวถึงสองเมตรยี่สิบผมก็ต้องหาวันดีคืนดี
ค่ะ
แล้วก็เส้นไหว้ประกรรม
อืม
หาเลิกหายามถ้าเส้นไหว้ประกรรมได้ ผมก็ตัดถ้าตัดเส้นได้ถ้าเส้นว่าจะบอกบอกว่ากับบอกกับครูประกรรม ถ้าถ้าตัดได้ก็เห็นกับคางไก่ต้มไก่มาเส้นไหว้
เสี่ยงทาย
ดูเสียงทายกับคางไก่อะ
คางไก่
คางเล็กตรงกลาง
ค่ะ
ถ้าเขายืนแบบนี้นี่ได้
ตัดได้
ถ้าก้มลงอย่างนี้
ไม่ได้
ถึงจะ ออกทุนเท่าไหร่ก็อย่าไปตัด
อ๋อ อ
ไม่ได้
แล้วเวลาตัดนี่ตัดยังไงคะคุณคุณตา
เขาก็ยืนให้ตัด
อ๋อก็จับจับพลายไว้
ผมก็จับงาไว้อย่างนี้คุณก็ตัด
อ๋อเขาก็ยืนให้ตัด
ถ้าผมไม่ถ้าผมไม่จับงาเขาไว้กลัวมันมีงานเข้า ปีละสี่เดือนกว่า
ปีละสี่เดือน
ตกแต่เดือนเดือนธันวาไปถึงเมษาเข้าพฤษภาสิบวันหาย
อ๋อค่ะ แล้วอาการก็คือน้ำมันก็จะคือลงมา
แล้วมันก็
จากตรงไหนบ้างคะ
มองเห็นไหม
อ่าจากตรงที่
ที่ลึง
ที่ฉี่
อ่า
ที่ลึงนะคะ
ครับ บางคนก็ว่าจะเยี่ยว
อ๋อแต่จริงๆไม่ใช่ไม่ใช่ปัสสาวะใช่ไหมคะก็คือน้ำมัน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ น้ำมัน
แล้วตรงที่ดวงตาเขาอะค่ะ
ดวงตานั้นเป็นฟองน้ำตา
ฟองน้ำตา
ขี่รถบ่อย ไปไหนขี่แต่รถ
อ๋อขี่รถบ่อย
ไปสิบโลก็ขึ้นรถ
อ๋อ อ๋ออันนี้อะไรเอ่ยคะพี่มหา
สับปะรด
สับปะรด
หนูโยนไม่ได้ หนูโยนไม่ได้ มันมันหนัก
แก่แล้วอ๋อยังผสมพันธุ์ได้อยู่
ผมไม่กล้า บางทีถ้าตัวเมียหันหน้าใส่เขา ถ้าตัวเมียขัดขืนตัวเมียล้มเลย
เขาโกรธเลย
แทงเลย
แทงเลยโอ้
เพราะว่าตัวเมียเคยทำเขา ตอนนั้น
อ๋อ
ช้างที่เขาเขียวของพระราชินีน่ะ
ค่ะ
อยากได้พันธุ์ตัวนี้เลยให้คนอยู่เขาเขียวพวกผอเขาอยู่พวกเขาเขียวมาติดต่อผม
ค่ะ
ผมก็โอเคพอไปถึงผูกตัวเมียกับตัวผู้ด้วยกันให้กินด้วยกันอ่ะ
ค่ะ
ให้คุณกัน ไม่ใช่อย่างนั้นสิตัวเมียกระแทกตัวนี้เกือบล้ม
โอ้
ทีนี้ก็ฝังใจเลย
เขาเลย เขาเลยจำอ๋อ
ครับ ถ้าผมคนเดียวตัวนั้นตาย
อ๋อ
แต่ผมสามคน มีดคนละดวงแทงออก
แทงตัวเมียออกหรือว่าอ๋อแทงตัวนี้ออก หมายถึงหลังจากที่เขาฝังใจแล้วแล้ว แล้วเขาจะไปเจอคนอื่น
ทำตัวเมีย
อ๋อ
แทงตัวเมีย
ทำร้ายเลย
เออตัวเมียล้มเขาจะซ้ำผมก็พวกผมก็วิ่งไปกับมีดคนละดวงก็แทงออก
ปกติช้างอายุจะยืนถึงกี่ปีคะคุณลุง
มันก็แล้วแต่เหมือนคนนั่นแหละครับ
ค่ะ
บางบางเชือกมันก็ถึงร้อยกว่าร้อยหนึ่งเก้าสิบแปดสิบอย่างนี้สี่สิบห้าสิบไปได้เหมือนคนนั่นแหละ
ยื่นเดี๋ยวให้เขากินก่อนอ่ะมายื่นมาน้องก่อนให้น้องให้น้องทางนี้ทางนี้ทางนี้อ๋อมันตกมันลูกมันตกมันครับผมตกมันเขาจะโมโหดุร้ายนิดนึง
น้องน้อง
มามาไม่ถ่ายตรงให้ช่วยแม่
ครับเร็ว
นะตาคะพนมมือด้วยเวลาคุยกับ
งวงงวงงวง งวงมันม้วนได้มันม้วนอย่างนี้ได้
มันม้วนได้อะเป็นเป็นเหมือนมือคนน่ะหนู เหมือนมือคนน่ะจับ
อ่ะไปขอบคุณครับหลวงไปขอบคุณคุณตาไปขอบคุณคุณตาก่อน ขอบคุณคุณตาค่ะ